เฮ้ย ไอ้เกลอ มึงเอาฟองไข่ของพี่สีแก้วไปใช่หรือเปล่าวะ มึงเอาคืนเข้าไป กูไม่โกรธ ไปเร็วๆ อะไรไอ้เกลอ มึงมาเจอกูหน้าตากูเคร่งเครียดขนาดนี้ มึงมาบอกกูว่าเป็นโจรขโมยฟองไข่ มึงบ้าไปหรือเปล่าวะ มึงอย่าพูดจามันเสียเวลาไปมากความเลยเกลอเอ้ย กูรักมึง กูมีเพื่อน กูรักมึงที่สุด และพี่สีแก้วก็รักมึงด้วย เหมือนกับน้องชายแท้ๆ แต่ทำไมเหรอ ทำไมมึงเองต้องทำอย่างนี้ กูถามมึงจริงๆเถอะ มึงขโมยฟองไข่กับพี่สีแก้วไปทำไม แล้วกูไม่ได้ขโมยไป แล้วนี่ไอ้ชิบหายไอ้นี่อะไรอะฮะ กูถามมึงหน่อยเถอะ นี่มันจดหมายที่มึงเขียนสารท้าทายเอาไว้ ไหนกูขออ่านดูหน่อยสิ ปะโถเอ้ย นี่มันไม่ใช่จดหมายกู และมันไม่ใช่ลายมือกู ฉีกทิ้งไป นี่มึงเองคิดว่ากูเป็นคนขโมยหรือไงเหรอ น้อง ถ้าน้องเอาฟองไข่ของพี่ไป น้องบอกตรงๆเลย พี่ไม่ใช่ได้ว่าเลย ถ้าน้องเอาไป พี่ไม่ว่าเลยพืช ถ้าเอาไปไม่ใช่ได้ไม่เคยว่านี่น้อง ถ้าน้องเอาไปไม่มีใครว่า จริงนะน้องเอ้ย พูดกันมาเลยตรงๆเลย นั่นแหละน้อง ผมบอกเลยครับ ผมพูดหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง ห้าครั้ง 100 ครั้ง 1,000 ครั้ง ผมก็ตอบได้คำตอบเดียว ผมไม่ได้เอาไปครับ ทำยังไงพี่แก้วมันบอกว่ามันไม่ได้เอาไป ตีกลิ้ง ฮะ ทำอะไร ตีกลิ้ง ตีเลย ตบได้ชัดเลย ทำแนวตีกลิ้งเลย เอาครับ ทีงั้น กูจะถามมึงอีกสักครั้งไอ้เกลอ ถ้ามึงกับกูยังเห็นว่ามึงกับกูเป็นเพื่อนกัน มึงตอบกูมา ว่ามึงเป็นคนเอาขโมยฟองไข่ไปหรือเปล่า มึงถามกูหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง 100 ครั้ง 1,000 ครั้ง กูมีคำตอบไปมึงแค่คำตอบเดียวว่ากูไม่ได้เอาไป ถ้าอย่างนั้นมึงกับกูมันลองดีกันสักตั้ง รวมกำลังมนตรีชัยจะไม่คิด แค่สิ้นชีวิตไม่คิดไหน รวมกำลังขนาดนี้เข้าไปเข้าทุบตีร่างกาไหม แล้วโจรลักไข่กูตีตาย กูจะถามมึงอีกสักครั้ง ว่ามึงขโมยฟองไข่กับพี่สีแก้วไปหรือเปล่า มึงถามกูหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง กูตอบได้คำตอบเดียว กูไม่ได้เอาไปโว้ย มานี่ อย่างนั้นนะ ตีดับ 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 ทำไมมึงเลวระยำอย่างนี้ แล้วความเป็นเพื่อนที่มึงมีกับกูอะฮะ มึงสัญญารักกันเราเป็นเพื่อนกัน มึงเอาไปไว้ไหน โอ๊ย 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 มึงอย่าทำกูอีกเลย มึงอย่าทำกู โอ๊ย โอ๊ย อย่ารบอย่าหลอกกันลูกเอ้ย อากาศยาฮีมานีมา มา มานามหาสมานาลูกเอ้ย งามาประสบปเปตา แล้วเสียที่กลางป่ามา ตีดับ ตีดับ ตีดับเอาพี่โลและพันโซเก พี่ออกมาดักแล้วเอานี่พวกพี่ออกมาดักทำไมเหรอครับเอ้ยลูกเอ้ย นี่พ่อเองไม่ใช่พี่ดูร้ายนี่พ่อเองเป็นพี่เจ้าป่า ไม่ต้องกลัวลูกเอ้ยมึงเองกำลังเข้าใจผิด ไอ้ซ่อนเฉยไม่ใช่เป็นคนลักฟองไข่ มึงเข้าใจไหมลูกคนที่ลักฟองไข่นั่นก็คือเจ้าฟ้าชายไพฑูรย์ไอ้ซ่อนเฉยไม่ได้เอาไปอ้าวไอ้เกลอกูขอโทษก็กูบอกมึงแล้วกูไม่ได้เอาไปมึงไม่เชื่อกู แล้วตอนนี้เสียนรักแล้วลูกเอ้ยชมัยพรตอนนี้ถูกจับคุมขังเอาไว้แล้วนี่ถ้าว่ามึงไม่แค่ไปช่วยแล้วตายแน่นอนฮะ นี่น้องผมถูกคุมขังเอาไว้ลูกเอ้ยถูกคุมขังแล้ว โหแล้วทำไงดีครับพ่อผีปู่เจ้าไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูให้ไอ้แก้วกับพันโทเคนกลับร่างกายไปช่วยมึงไม่ต้องกลัวครับผมเทียนผมฝากด้วยเหรอเอาลอดประตูดวงไปลูกครับผมลอดประตูดวงไปอะ ว้า ก็กูไม่ให้ลอดละ เดี๋ยวกูพังเปรี้ยวเสีย แม่จองห้องกันร้อยหน้าพี่หน้าคุณหน้า นี่มึงนะกูไม่ให้ลดดอก มึงวันก่อนต้มกูทีแล้วก็เดือเอ้ย วันก่อนควาวควันบอกเบอร์ตัวกล้องเลยบอกกูว่าถ้าทูนะพ่อพี่ปูเอ้ยพี่เจ้าป้าเอ้ยถ้าทูแล้วให้กินไก่ตัวแล้วเขาวัดกูให้สามตัวกลองพาค่อยไก่ต้มให้กูน้อยบอกกูว่าไก่เนื้ออ่อนวะ เอาเหล้าข้าวใส่ขวดยานัดมาให้กู ขวดหินพอยัดกูทางนั้นนะ โอ้มพี่ทุกวันนี้ โอ้มลวกอินมากันละ ไม่ได้ต้องเอาพันนี้มึงกลับร่างกายเป็นองค์ราชาคนหนึ่งองค์ราชินีคนหนึ่งเอานี่ราชินีนะกูให้ยศวิชากลับร่างกายนะแล้วมึงไปช่วยนะมึงไปช่วยไอ้เยิมก็จะไม่พรบอกว่าถ้าจะไปขอลูกสาวของเราเนี่ยแล้วประหารชีวิตคนไม่ได้มันจะเกิดอัปมงคลให้ปล่อยนักโทษว่าพนันครับผม แล้วพอว่ามึงช่วยเช็ดให้จะไม่พอเดินทางไปเอาของค่อยของเจ้าควา ของที่เจ้าควาชัยไพฑูรย์เอาไปให้เอาคืนไหมได้ได้ครับเอานี่กูไปแล้วนะเอานี่เอาแล้วไปแล้วกูไปแล้ว ไปเลยนะ นั่น ทีนี้กลับร่างกายแล้ว ขอเดชะคาถาผีบอก กลับร่างกายเป็นองค์ราชาขึ้นมา <coughs> เที่ยวคลำไรมึงเลยแก้ว คลำห่อกระท่อมกูเลย โอ้โห ห่อท่อมยังอยู่เว้ย ตอนนั้นกูกลับร่างกายองค์ราชินีขึ้นนะ นั่นมึงคลำไรมึงละพันโทเคน คลำห่อยาเส้นกูเลย โอ้ ยังอยู่ คอยเช็คแก๊สก็ยังไม่ บ้าทีนี้ และนี่นะ คนเรานี่มึงกับกูไม่ใช่เป็นแก้วเป็นเคนแล้ว มึงกับกูเป็นราชากับราชินีแล้วนะเนี่ย รู้จักไหม ภาษากลางพูดเป็นไหม กูรู้จักดอก ศาลากลางอยู่สามแก้ว ไม่ใช่ศาลากลาง เรียกว่าภาษากลาง ไม่ใช่อยู่สามแก้ว ศาลากลางนะกูรู้ดอก แต่ภาษากลางพูดได้ไหม มาต้องให้ถึงกรุงเทพฯ ไหม พอเทียมทับแกก็เอาเถอะ พูดได้ถึงทับแก หัง อย่ามาดูถูกกูนะ กูพูดเป็นดอก <laughs> มึงรู้จักไหมราชาศัพท์นี่พูดเป็นไหมแก้ว ราชาศัพท์ อย่าว่าศัพท์ กูให้โคเลย นั่น อย่าว่าศัพท์ ให้โคเลย นึกเตะเสีย แล้วก็ว่าพูดให้ดีนะแก้ว เดี๋ยวกูจับติด มึงกับกูติดรางนะแก้วนะ มึงอย่าเรอไปนะ เอาพันนี้แล้วกันเลย พระราชาศัพท์ต้องพูดได้ นี่พระน้องนาง เดินทางกันไปเลยวันเนี้ย บุกป่าอย่างงับไปเลย เฮ้ย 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 อย่าบุกป่าอย่างงับ <laughs> เล่นแล้ว เดินนอนดำแล้วก็เดิน เฮ้ย ไม่ใช่เดินลัดตามท้อง มึงพูดได้ดีจะได้ติดรางแล้วส่งๆ ไปนะ เอาแต่กูทำไปเนี่ย เอาแต่ นี่มึงเป็นเมียกูนะ ตอนนี้มึงราชินีนะ กูราชานะ เดี๋ยวกูถามมึงเป็นบทเป็นกลอนนะ มึงตอบกูให้ได้นะ เอา ไหนลองว่ามาเลยดิ อ๋อ เดี๋ยวกูถามดีกว่า เอา ไหนว่ามา อ๋อ พระนางเจ้า กระทำนั่นหรือพระสามี นั่นอะไรละพี่ และที่มันยีกว่าเหา โง่พระกษัตริย์กรัดโพลงมองต่อดาว ยีกว่าเหายาวกว่าแขนแม่นกระเดารอ ชวนเมียพี่เตรียมตัวเสร็จท่าไรละ แล้วก่อนจะเสด็จกูพาไปคดห่อมาต้องไหม ชวนเมียพี่ขณะนี้ไม่รีรอ ไม่คดห่อก็เดินทางละเว้ย วันนี้ เป็นวันตายของมึงเลยไอ้ห่าเอ้ย ไอ้ห่าเอ้ย ไอ้แห่เอ้ย เอ้า มึงอย่าเถียงกู มึงตายแน่นอน ตายกับตาย มากลัวไหม มาถึงที่ตะแหลงแกง วันนี้เป็นวันตายของมึงเลย ไอ้ห่าเอ้ย ห่าเอ้ย ห่าแอะ กูชกเสีย เรดจะฆ่ากู อย่ามาล้วนกูเล่า วันนี้เป็นวันตายแล้ว มึงจะต้องตายวันนี้ ครบ 7 วันมึงไม่รับความจริง กูจะประหารชีวิตมึงวันนี้ ตายกับตาย คนเราโบราณบอกไว้แล้ว คนไม่ถึงที่ตายไม่ว่าชีวาวาด ใครพิฆาตแขนขาไม่อาจสั่น เอาแต่กูไม่ตายดอก ถ้าว่าเขาไม่ทำให้กูตายนะ เอา กูจะประหารชีวิต ใกล้เวลาประหารชีวิตแล้ว นี่จะตายจริงๆเหรอตาเยิ้ม กูไปแลหมอมาด้วย เปรตจะชิบหายกับผู้หญิง ไอ้สัตว์นี่พากูมาเปรตเลย ตายเลยทีนี้เวรปะ ฮ่า ยุ่งหมดเลยเนี่ย เสียใจเลยกู นี่กูถามจริงๆเถอะพี่ยาว ทำไม จริงนะบ่าวยาว นี่ถามคุณจริงๆเถอะว่า คุณเองนะ มีวิธีการหรือให้ตายไหม มันมีทั้งหมดห้าวิธีการ วิธีการจะตายมันมีห้าอย่าง กูให้มึงเลือกก็ได้ มึงอยากจะตายแบบไหน เอาผ่านได้มา ข้อแรกควันคอ อ้าย เสียวถ่ายดอนปราด เสียวหวุดเลย เดี๋ยวเอ้ย ไม่เอาอย่างนี้ ไม่ชอบ ข้อที่ 2 ยิงเป้า ยิงเป้า เสี้ยวกลางหลังกู ไม่เอาเอาอย่างอื่น ข้อที่สามนี่หมายความว่า ฉีดยาพิษโอ้ฉีดยาพิษก็ไม่เอาตายไม่กับนกเลยแล้วก็ เน่งๆตายแล้วก็ไม่จะได้รู้เรื่องไม่เอาด้ไม่ตื่นเต้นกู ไม่ชอบไม่เอาอีกฉีดยาพิษแบบตายสบายสบายมึงก็ไม่เอาไม่เอา ข้อที่สี่ ใช้งัวกระทิงผูกสองตัว ผูกที่คอนี่แหละตรงปากทางนี่แหละปากทางพรุ นี่แหละถ้ำวังตะเคียนนี่แหละผูกที่คอให้วิ่งไปทางท่าใหญ่ และผูกที่ข้อเท้าไว้วิ่งไปทางนิคมท่าแซะ และเป่านกหวีดให้วิ่งพร้อมๆกันแล้วซ้ายก็ไม่กองอยู่บางเคียนเลยเว้ย เปรตเสียแล้วนะ วิ่งพร้อมก็ซ้ายกูกองอยู่นี่เลย ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาตายแย่ชิ้นส่วนกูไม่เอาไหม ข้อที่สามข้อสุดท้ายเผาเหล็กแหลมแทงตูดเอา ทำไมเอาวันนี้อ่ะกูถือว่ากูเคยฆ่าศัตรูกูก่อน ศัตรูมึงใครฤทธิ์ดวงนะ กูถือว่าศัตรูมันได้ตายโหงก่อนทีนี้กูบายใจแล้วก่อนจะตายขอร้องสักเพลงที่วะมึงจะร้องเพลงอะไรเพลงเดียวก็ฤทธิ์ดวงเพลงอะไรกูแต่งไว้ทำนองวันนี้พก ทำนองวันนี้พกแต่ของกูวันนี้พกฤทธิ์ดวงโมงดนตรีขึ้นเลยฮะวันนี้พกฤทธิ์ดวงโมงจ้า
ในรู้วันของฉันมันมืดมิด แต่ชีวิตฉันยังไม่มืดมน เพราะวันฉันยังมีรัดดวงโมง เลือดไหลลงไหลลงทุกเวลา ต้องนอนครางอยู่กับความหิวโซ ไม่รู้คืนรู้วันรู้เวลา รอความไข้ความตายจะถึงมา ใครเมตตาฉันบ้าง โปรดรับฟัง ในรู้วันมีเลือดมีลาลด เลือดสดสดไหลรดมาประดัง ใครจะว่าโมงฉันรัดดวงยัง ฉันรับฟังใจเศร้าก่อนเข้านอน พอตื่นมาพัดพบแกงปลาไหล ผัดโมงในพงงัวยังบ่าวร้อน ทั้งแกงเต่ากินยาวก่อนเข้านอน กินเสียก่อนนิ่งเฉย อยู่ทำไม จึงมาเป็น วานิพกรัดดวงโมง เที่ยวตั้งวง ร้องเพลงแลกเครื่องใน ถ้าเหลือกินละเก็บไว้ทำไม จะนำไปสะสม ราดดวงโมง โซโล่ จึงมาเป็น วานิพกรัดดวงโมง เที่ยวตั้งวง ร้องเพลงแลกเครื่องใน ถ้าเหลือกินละเก็บไว้ทำไม จะนำไปสะสม ราดดวงโมง ถ้ารู้วันของฉันในมืดมิด ขอชดใช้ชีวิตเพื่อยืนยง เพื่อทดแทนเลือดใสที่ไหลลง ช่วยนำส่งให้ถึงโรงพยาบาล เป็นบทเพลงโมงเล่าแห่งความหมาย จะกูก้องร้องไปมิเกียจคร้าน ถ้าวันไหนโมงฉันรัดดวงบาน จะรีบคลานไปหาแกงปลาไหล ถ้าวันไหนโมงฉันรัดดวงบาน จะรีบคลานไปหาแกงปลาไหล ถ้าวันไหนโมงฉันรัดดวงบาน คลานไปหา แกงปลาไหล หันมาทางนี้ก่อน เอา อะไรอันนี้อะไร เอากราบถวายบังคมองค์พระราชา กราบถวายบังคมพะยะค่ะ นี่จำได้หน้าสูหน้า โอ้ ก็ร้อยพุทธ นี่จำกันได้ทั้งสองคนเลยนะ นี่เราราชินีเว้ย
ราชาไอ้ภูมิมันก็เด็กท่าข้ามนะ แล้วซาภูมิคนบ้านเราเลย แล้วกัน
เอ้ยวันนี้กูมาขอปล่อยนักโทษเว้ย มึงประหารชีวิตคนไม่ได้กูไม่ให้ฆ่าใคร ปล่อยนักโทษเดี๋ยวนี้
ครับครับ กูขอเปิดประตูห้องขังได้หยัดกูไม่กูมาตายไม่สัตว์เลยเปิดประตูมึงฝากไว้ก่อนเด้อ แม่เอ้ยขอบใจมากมากครับเอ้ยขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับ นี่กินกระท่อมด้วยอ้าว <laughs> รู้ยังไงกูกินกระท่อมมาซาปากเขียวเลย เหลียวครับเว้ยกูเป็นเบาหวานกูกินลดความดันเป็นเบาหวานกินลดความดัน ขอบคุณพระแม่เจ้าด้วยครับที่มาช่วยเหลือเยิม
กราบเซียนชัดๆเลยเนี่ย กราบเซียนเลยเนี่ย ไม่ใช่ยี่ห้ออื่นเนี่ยกราบเซียน นั่นพระแม่เจ้าสูบยาไปยาด้วยครับกูสูบแหละสองสองปะนั้นแหละ กูเดินมาเหนื่อยอ่ะ
นี่พระแม่เจ้ามาช่วยเหลือปล่อยนักโทษกราบถวายบังคมเพคะทั้งสองพระองค์นั่นล่ะที่มาช่วยเหลือชไมพรนี่ล่ะกับพี่เยิมถ้าอย่างนั้นเราถือว่าเราประสบความสำเร็จ ทีนี้เราเสร็จเรื่องแล้วไปพระนาง เดินหน้าเราไปได้แล้วให้พระนางเดินหน้าและเดี๋ยวเราเดินก่อนเอา
ให้ฉันเดินหน้าและคุณเดินก่อนแล้วไปไงอ่ะ
ก็ไปพร้อมๆกันเลย เดี๋ยวน้องพรออก
มานี่ก่อนมา
น้องพร น้องพรนั่งอยู่แค่ศาลาวัดบางเขนตรงนี้
ก่อนนะ